ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 26 ธันวาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้อะไรยังไงชมช็อตนะฮะวรชิตสกิลแบบโหดคล้องหลบไม่พอยิงยัดพุ่งเสียบเสาต่อหน้าอิชิอิอีกต่างหากโดยการนี้ทางด้านของเป็นการประสานงานของ2ขุนพลในทีมชาติไทยชุดบุกไปเยือนทีมชาติญี่ปุ่นเมื่อทางสุพนัทบุรีรัตน์ลากไปสุดเส้นจ่ายติดในนะฮะก่อนที่ทางวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญจัดการโชว์สกิลโหดล็อกหลบแนวรับราชบุรีก่อนจะยิงยัดเสาแรกยิงมาแบบนี้จะรับยังไงเนี่ยโดยเกมนี้ทางมาซาดะอิชิอิเองโค้ชญี่ปุ่นกุนซือป้ายแดงของทางทีมชาติไทยชุดใหญ่เดินทางเข้าไปชมในเกมนี้กันอีกด้วยนะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะเขาเรียกว่าเป็นลูกที่แบบอ้าปากค้างได้เลยก็ว่าได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ก่อนจะเจอกับไทยทีมชาติจีนชุดU23 ปีเฉือนมาเลเซียอุ่นเครื่องนัดที่2ในครั้งนี้ โดยทางจีนเฉือนมาเลเซียก่อนเจอไทยต้นเดือนมกราคมทีมชาติจีนชุดU23 ปีลงสนามอุ่นเครื่องนัดที่2พบกับทีมชาติจากอาเซียนทีมชาติมาเลเซียชุดU23 ปีซึ่งเป็นเกมอุ่นเครื่องเพื่อจะเตรียมความพร้อมสำหรับลุยศึกU23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2024 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ส่วนเกมที่2ผลปรากฏว่าทีมชาติจีนชุดU23 ปีเฉือนเอาชนะทีมชาติมาเลเซียไป 2-1 สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติจีนชุดU23 ปีมีคิวที่จะพบกับทางทีมชาติไทยชุดU23 ปีเกมอุ่นเครื่องเตรียมคัดโอลิมปิกเกม 2024 ช่วงต้นเดือนมกราคมปี 67 นะฮะที่จะถึงนี้เลยก็ว่าได้นะผมเป็นว่างานนี้ทีมชาติจีนถือว่าไม่ธรรมดาฟัดกับมาเลเซียก็ชนะไป 2-1 แบบหืดจับพอสมควรครับก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ตีโก้จัดให้กองหน้าใหม่บุรีรัมย์ค่าเหนื่อยทะลุกว่า 3 ล้านกว่าเลยนะโดยกันที่ทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะกำลังจะได้ศูนย์หน้าบราซิลตัวใหม่เสริมคมแดนหน้าเบียดแชมป์ไทยลีกเลกที่2โดยมีการรายงานข่าวว่าติโก้ บริซันโตยอดตำนานแข้งแซมบ้าเป็นผู้จัดหาให้ซึ่งทางติโก้เพิ่งจะประกาศแขวนสตั๊ดและก็ผันตัวเข้าสู่วงการเอเจนต์อย่างเต็มตัวโดยกองหน้าบราซิลรายใหม่ของบุรีรัมย์นั้นมีการรายงานข่าวว่าค่าเหนื่อยทะลุมากถึงเดือนละ3ล้านกว่าบาทกันเลยทีเดียวนะผมเป็นว่างานนี้นึกว่าพี่แกจะแขวนสตั๊ดไปซะแล้วนะฮะแต่กลับตรงกันข้ามเล่นต่อซะอย่างนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้การกลับมาในครั้งนี้จะ work หรือไม่ work เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้นะผมบอกได้เลยว่าใครกันอีกนะแข้งติดหนี้พนันสโมสรช่วยจ่ายแล้วแต่ลับหลังกลับด่าผู้มีพระคุณซะอย่างนั้นโดยเกิดเรื่องราวอัปยศของนักเตะรายหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยนำเสนอเรื่องราววงจรอุบาทที่มีแข้งไทยติดต่อไปขอยืมเงินหลายคนโดยอ้างว่าสโมสรเงินไม่ออกมาหลายเดือนแล้วแถมมีการส่งบัตรประชาชนไปให้กับคนที่กู้เงินนอกระบบร้อยละ20อีกด้วยแม้จะโดนทวงเงินในคอมเมนต์ของ Facebook ของตนเองก็ตามทีล่าสุดนั้นทีมงานข่าวได้รับรายงานข่าวว่านักเตะคนไทยรายหนึ่งคนนี้ติดหนี้พนันฟุตบอลและก็ไปแจ้งกับทางสโมสรซึ่งทีมเองก็ชดใช้ให้เลยนะแม้ว่าจะได้อยู่ในทีมต่อไปก็ตามแต่เขาเองกลับเอาเรื่องภายในสโมสรไปพูดลับหลังนะฮะกับหลายคนซึ่งสร้างความเสื่อมเสียให้กับผู้บริหารของทีมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวในช่วงที่ผ่านมาอีกทั้งยังเที่ยวขอยืมเงินนะฮะหลายคนในสโมสรด้วยและก็ไม่เคยคืนเงินดังกล่าวด้วยซ้ำไปลุกลามไปถึงการกู้เงินนอกระบบในครั้งนี้ทำให้ชื่อเสียงของสโมสรเกิดความเสียหายการกระทำแบบนี้เขาได้ทำมาหลายครั้งแล้วโดยเฉพาะการ ชอบโทษผู้บริหารสโมสรต่างๆนานาว่าไม่ดีอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้แต่ตนเองก็ไม่เคยปรับปรุงพฤติกรรมให้ดีขึ้นเลยนะสำหรับทางฟุตบอลลีกของไทยจะสิ้นสุดลงในปี 2516 นี้ในช่วงสัปดาห์นี้ก่อนจะเข้าสู่โปรแกรม FIFA Day ซึ่งทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรกับทีมชาติญี่ปุ่นที่สนามกีฬาแห่งชาติณกรุงโตเกียววันที่ 1 มกราคมเวลา 12 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี YouTube ช้างศึก Official นะครับแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องไปลองดูนะฮะกระต่อมตุกเผือกของทางดราม่าในครั้งนี้ซะหน่อยเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแฟนบอลสิงห์เจ้าท่าเขียนข้อความถึงมาดามแป้งก่อนจะลาทีมนะ โดยแฟนบอลการท่าเรือ FC ร่วมกันเขียนข้อความถึงมาดามแป้งก่อนจะสั่งลาตำแหน่งเกมในบ้านนัดสุดท้ายในค่ำคืนวันนี้โดยสโมสรการท่าเรือ FC จัดกิจกรรมนะฮะ ในให้กับแฟนบอลได้ฝากข้อความเพื่อจะบันทึกความทรงจำถึงมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำท่านประธานสโมสรที่เตรียมจะลงมาจากตำแหน่งในเกมนัดสุดท้ายที่ทัพสิงห์เจ้าท่านั้นเตรียมจะเปิดรังพบกับทางราชบุรี FC โดยมีแฟนบอลเข้ามาเชียร์และก็เขียนข้อความถึงท่านประธานสโมสรอย่างเป็นจำนวนมากโดยส่วนหนึ่งของข้อความที่แฟนบอลได้ลงถึงนะฮะมาดามแป้งก่อนที่จะลาจากตำแหน่งประธานสโมสรอาทิเช่นถ้าเหนื่อยก็กลับบ้านมาที่แพทนะครับพวกเรายินดีต้อนรับเสมอหรือคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอย่าลืมท่าเรือนะครับคอมเมนต์ต่อมาอยู่เป็นที่รักจากแบบคิดถึงรักท่าเรือรักมาดามแป้งคอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับว่าที่นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนต่อไปคอมเมนต์ต่อมาประธานที่สวยที่สุดเรารักมาดามแป้งคอมเมนต์ต่อมารักมาดามแป้งคนสวยและเก่งที่สุดนะ ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าแฟนๆนะผมให้กำลังใจและก็ให้เริ่มการสนับสนุนเป็นอย่างดีตลอดมากับทางการท่าเรือถึงว่านะผมใจซื้อใจยังคงใช้ได้อยู่เสมอนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงเจ้าบุ๊กจอจะได้ลุยต่อกับทางอุระวะในฤดูกาลหน้าต่อไปแล้ว โดยงานนี้ทางด้านของมีการรายงานข่าวเปิดเผยนะว่าเรดไดมอนด์ทีมชื่อดังในศึกเจลีกนะฮะของญี่ปุ่นเตรียมทำการยืมตัวเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกทีมชาติไทยจากเมืองทองอยู่กับทีมต่ออีก1ปีในฤดูกาล 2024 อย่างที่ทราบกันนะว่าทัพปีศาจแดงแห่งเอเชียเพิ่งประกาศแต่งตั้งแพรมาเทียเทชโมโค้ชชาวนอร์เวย์ทำหน้าที่กุนซือคนใหม่ต่อจากทางมาเซียสกอซ่าที่อำลาทีมไปหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งก่อนที่ล่าสุดนะฮะจะมีการรายงานเปิดเผยว่าทีมแชมป์เก่า AFC แชมเปี้ยนลีก 3 สมัยต้องการติดต่อยืมเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาอยู่กับทีมต่ออีกอย่างน้อย 1 ปีนั่นจะทำให้แฟนบอลชาวไทยจะได้ชมการแข่งขันนักแข้งไทยคนนี้โลดแล่นอยู่ในเวที J1 League 2024 จำนวน 2 คนเป็นอย่างน้อยคือสุภโชคสารชาติจากทางคอเซสโปรและก็เอกนิษฐ์ปัญญาจากทางอุระวะเรดไดมอนด์นั่นเองสำหรับทางผลงานของเอกนิษฐ์ปัญญากับทางอุระวะเรดไดมอนด์ฤดูกาล 2023 คือระยะสัญญายืมตัว 6 เดือนเมื่อต่อไปนี้เจลีกลงเล่น 5 นัดจำนวน 185 นาที ACL ลงเล่น 4 นัดจำนวน 164 นาทียิงไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ลูวันคัพลงเล่น 2 นัดจำนวน 24 นาทีและก็ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพมีชื่อติดทีมแต่ไม่ได้ลงเล่นสักนัดน่าเสียดายอยู่พอสมควรนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรอนาคตของเจ้าหนูเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาคนนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงคีร์กิสถานคู่แข่งไทยเอเชียนคัพ 2023 อุ่นพ่ายอุซเบกิสถานนะโดยทีมชาติคีร์กิสถานที่จับฉลากอยู่ร่วมสายกับทีมชาติไทยซาอุดิอาระเบียและก็โอมานในศึกเอเชียนคัพ 2023 ที่กาตาร์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน 12 มกราคมถึง 10 กุมภาพันธ์ โดยก่อนหน้านี้สเตฟานทรานโควิชกุนซือชาวสโลวาเกียได้เรียก 32 นักเตะเก็บตัวฝึกซ้อมที่ประเทศ UAE พร้อมอุ่นเครื่อง 4 เกมโดยการนี้ที่ผ่านมาได้ลงทำการแข่งขันอุ่นเครื่องกับทางอุซเบกิสถานซึ่งเกมนี้พ่ายไป 1-4 โดยทางคีร์กิสถานเนี่ยจะมีคิวอุ่นเครื่องเหลืออีก 3 เกมก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์ 30 ธันวาคมพบ UAE 5 มกราคมพบซีเรียและก็วันที่ 9 มกราคมนะฮะพบกับทางเวียดนามสำหรับโปรแกรมการแข่งขันเอเชียนคัพ 2023 ของคีร์กิสถาน รอบแรกเนี่ยประกอบไปด้วย 16 มกราคมพบทางทีมชาติไทย 21 มกราคมพบกับทางด้านของซาอุดิอาระเบียและ 25 มกราคมพบกับทางด้านของโอมานนั่นเองครับ เอาเรื่องยังไงวชิราลัยครองแชมป์สายกิจการสาขา 3 ภาค 8 กีฬาธนาคารออมสินโดยการที่ทางวชิราลัยสมราคาทีมเต็งชนะสันกำแพงไป 3-1 ครองแชมป์สายกิจการสาขา 3 ภาค 8 กีฬาธนาคารโรงเรียนธนาคารออมสินประจำปี 2516 และยังคงทำการแข่งขันกันอย่างสนุกกับการแข่งขันกีฬาธนาคารโรงเรียนธนาคารออมสินประจำช่วงปี 2516 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและเงินรางวัลรวมอยู่ที่ 4,600,000 บาทในครั้งนี้โดยผลการแข่งขันฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีระดับสาย 3 ภาค 8 นะฮะและก็ภาค 9 และก็สาย 5 ภาค 13 และ 14 เมื่อต่อไปนี้ตัวแทนจังหวัดตากได้แก่โรงเรียน บ้านตากประชาวิทยากร ตัวแทนจังหวัดกำแพงเพชรได้แก่โรงเรียนทุ่งทรายวิทยาตัวแทนจังหวัดอ่างทองได้แก่โรงเรียนสตรีอ่างทองตัวแทนจังหวัดน่านได้แก่โรงเรียนสาตัวแทนจังหวัดแพร่ได้แก่โรงเรียนพิริยาลัยและตัวแทนจังหวัดเชียงใหม่ได้แก่โรงเรียนวชิราลัยตัวแทนจังหวัดปราจีนบุรีได้แก่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ากบินบุรีตัวแทนจังหวัดสระแก้วได้แก่โรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคม และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 26 ธันวาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ